บอกว่ายาย
มันดื้อแท้วะ
อืม
มันคือบ่ออกให้วะ
เออ
มันบ่ย่านติ
มันบ่ย่าน
ขนาดแม่ธรณีซอยมันก็ยังบ่ย่านมันดื้อมันมึนแท้อีห่านี่
มันบ่ย้านฮอดธรณีแม่ธรณีเพิ่น
บ่มึนเราสิตายเหรอ
เออ
โอ้ย
เจ้าไงก่อน
เออมันมันก็
เออจับเอาไข่ออก
มันดื้ออุบาทเลย
อืม
ก็ไม่แห้งแล้ว
เจ้ามีแห้งแจ้
ท้องสุกซอยเต็มที่แล้วเด้
เออเออซอย
ช่องสุกมาซอยดินี่
นี่คือแก่
มันดื้อไหม ดื้ออีห่านี่ดื้อหลาย โอ้ย
มึนเบิดตัวนั้นตัวกันปานนี้เนาะ
ล่างก็สิบ่ไหว
เออ
มันมึนแท้วะ
นอกจากท้องสุกแล้วมันไปอีก
เฮ้ย
ยิงเนี่ย
ฮะ
นอกจากท้องสุกแล้วมันไปอีก
บ่มีดอก
มีผู้เดียวเท่านั้น
ต้องสุก
อีท้องสุกตัวเดียวนี่ละมันดื้ออยู่นี่
โคตรแต่ละมีต้องสุข
แม่ธรณีก็เครียดแล้ว
ไปหาอยากหากินทางอื่น
ตายายก็เครียดเบิดเราแถวนั้น
อืม
เอ้ยสิเอาอย่างเดียวเพิ่นบ่ปล่อยให้
ได้สบายว่าจังได สบายหรือยายสบาย
ยายทองสุกว่าบ่ให้
ดี
บ่ให้
เก่งเนาะ
ก็สิขอมัน
ฮะ
ก็สิขอมัน
กี่ก็สิปล่อยอยู่
ก็บ่ให้ร่างนี้
เอา
จังได๋กูก็บ่ให้
ห่วย
ว่า
มาว่าจังซั่นฮะนี่ตะกี้คือว่าสิให้คือว่าสิหนี
แล้ว
ห่วย
เอาไปลง
ตัวกันเพิ่น
คนละเรื่องนารถคนละ
มีแต่เสียวอย่างเดียวตัวจังได๋เอา
ที่เด็ด
ขา
สลาเนี่ยหมอ
เอา
มือสั่นแล้วอ่ะ
อืม
แตก
เก่งเหรอ
อืม
มีอะไร
ตัวใหญ่เลย นี่ตัวของมันแท้เลย
เนี่ย
เออนี่ละตัวของมันแท้เลย
ช่องสุกบ่
แม่นี่ต้องสุกมันละ
อืม
นี่ละตัวของมันแท้เลยเนี่ย
โอ้เป็นหัวตะกี้
เออเป็นตัวเลยนะ
เบิ่งคนเด้อ
เอาไข่ออกจากตีนมันแตก
โอเค
แม่ธรณี มันดื้อจริงๆทองสุก
อืม
ไม่ไหวเหมือนกัน ทำไงดีแม่
เห็นคือเขาล้ำบ่ นะ บังไฟไงจูดเด้
อืม
เห็นว่าเขาล้ำอยู่นั่น ออกก็ออกเด้อบังไฟไงจูดตึมแม่งตายเด้
อืม
งั้นว่าตา
โอ้ยว่าแล้ว
เออ
ออกออกออก
ออก
ไปออก
เอาออก
ออกหนีเร็วเร็วบ่ออกหนีตาย
ออกเร็วๆบังไฟไงจูดเข้าไปเด้
คันบ่หนีตายเด้อบาดนี้ออกเร็วๆเด้อ
เออ
เออ อยู่โดนบ่ได้เด้บาดนี้
เออบังไฟไงจูด
ถึงขั้นมันสุดท้ายแล้วเด้นี่ อยู่ไปโดนตายสิบอกให้เว้าหนีไปไว้นั่น
หูตั้งเลย
เฮ้ยลองมึงสิแล้ว
เออ
คันได้ดังไฟขึ้นมานี่มันอยู่ได้บ่
เออ
อืม
ดังไฟจูดอย่างเดียว
ดูไม้เด็ดดูไม้เด็ด ไม่ใช่ดูอาจารย์จะบอก กินกับอะไรกินกับแม่ กินเขากับหยังกินเขากับหยัง
กินข้าวกับอะไร มันยังกัดล่ะมันยังแดงอยู่ในเสีย
บ่ได้ กำลังจะเป็นพันเลยนะ
แกงไก่สู้
แซ่บแซ่บครับมันหวานดี
กินนิดหน่อยให้ท้อง
โอ้แล้วแล้วไม่ถูก
ทำไมไม่ไปหมอลำกับแม่
แม่ไฟก็ลูกดีเลยว่ะ
เผาพร้อมเลย
ตายวันนี้ละมา
ที่พวกมันไม่อยู่จะโซ่ปอดลอง แล่นเลยมั้งแล่นนี้เลยแล่นออกวัดเลย โดดน้ำคุกกัน ที่จะเห็นหนังอย่างเงี้ยเขาเป็นยื่นหน่อยๆเขายืนเบิ้งเนาะ ตลกเลยที่ยกไปผูกกี่เลย ตอน อ่อน อ่อนมันอยากได้นี่เป็นผัวเป็นเมีย มันเอา เวลามาอยู่ของนี่ เดี๋ยวมันไปหา บ้าน กลับขึ้นมาอยู่ของ แต่ว่าพวกนี้ครับ บ้านเล็กปูนี่คำจัดการ แล้วคนคิดเรากัน ไอ้ขาไอ้เขาเนี่ย อ่าไล่ออกอย่างนี้เลยนะ
บอกเด้อใจดีน้ำมาเด้อนี่เด้อ
มันบอกสิบ่สิบ่ได้บ่คือยา
ไปแล้วบ่ ที่จ่อหัว
น้ำได้เต็มเลย ไปไหนว่าไปข้างก็มีน้ำมันน้ำได้ น้ำอยู่องค์ ไม่มอเด้
แนวไว้
เทให้เต็มเลยเด้อน้ำ
แนวไว้พุ่น